วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการทำให้ผิวหน้าฉ่ำวาวกระจ่างใสระหว่างวันนะครับ คือ สอง ตัวนี้นะครับ day cream และแดดเนื้อใยไหมตัวนี้นะครับใช้ดีมากๆเดี๋ยวทำเนื้อของ day cream ตัวนี้เนี่ยสารสกัดจากรกวัวนะครับ แล้วก็จะมี nano white derma white แล้วก็ giga white ด้วยนะครับ การทา day cream นี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราอยู่กลางวันเยอะกว่ากลางคืนเนาะเรากลางวันเราก็ต้องมีการบำรุงนะครับตัวนี้เนี่ยช่วยให้ผิวเนี่ยเรื่องของความแห้งกร้านนะครับ แล้วก็ช่วยลดเรื่องของริ้วรอยได้ดีมากนะครับ บางคนนะครับที่ออกแดดนะครับ เราไม่ได้ทาอะไรเลยเนี่ย ผิวมันจะแห้งกร้านง่ายนะครับ แล้วกันแดดตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากๆตัวนี้ เป็นสีเบจนะครับทาก็ บางๆเลยแหละครับ แล้วแต่ชอบนะครับ กันแดดตัวนี้เป็นเนื้อใยไหมนะครับ บางเบานะครับ ซึมไวเห็นไหม เรียบเนียนปกปิดรูขุมขนด้วยนะครับดูระหว่าง ไม่ทา กับทาแล้วนะครับ หน้าคุณก็จะกระจ่างใสดูสุขภาพผิวดีนะครับ ออกไประหว่างวันนะครับ หน้าก็จะไม่โทรมไม่คล้ำไม่หมองนะครับ ช่วยให้หน้าเนี่ยดู bright ตลอดทั้งวันนะครับ โดย สอง ตัวนี้ครับ day cream และกันแดดครับ